วิธีไล่ ลมจากหม้อน้ำครับพี่น้องเตือนเตือนพี่น้องครับ อ่า อย่าไปใช้บริการเด็ดขาดครับพวกที่อยู่นำปั๊มที่มายืนบอกติดเปลี่ยน น้ำหม้อน้ำให้ฟรีอะครับ แล้วก็ซื้อแต่น้ำยาเขาครับ ห้ามเด็ดขาดเด้อพี่น้อง ทั้งบ่ฮู้โตเลยครับอย่าหาเฮ็ดครับเพราะว่า โดยเฉพาะรถที่เป็นอ่าพวกโตโยต้าเนี่ยครับว่าที่เป็นรถเก๋งรถปิกอัพก็ช่างครับพยายามให้ช่างที่รู้เรื่องเฮ็ดให้ อย่าให้เขาเฮ็ดให้เด็ดขาดครับเพราะว่าเขาปล่อยน้ำออกแล้วเขาเปิดน้ำเต็มหม้อน้ำเติมน้ำยาล่อเย็นลงไปเขากับพ่อแล้วครับเพราะเขาบ่มีความรู้ มันสิไล่น้ำไล่ลมนี่ครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงบางขั้นเป็นเครื่องมือได้ครับ พอไล่ลมบ่ได้นี่ก็คือ ลมใน ระบบเครื่องนะครับมันมีครับ เฮ็ดให้เครื่องน็อกได้พังได้ครับ อย่าหาเฮ็ดครับคันจิตท้ายให้ไปน้ำอูครับไปสร้างเขาเฮ็ดให้ พวกที่อยู่น้ำปั๊มนี่อย่าเด็ดขาดครับอย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเตือนภัยครับบอกทุกคนครับนี่ครับคือวิธีไล่ ลมครับ ไล่ลมหม้อน้ำจากไอ้หม้อน้ำเด้อครับ ใส่เวลาโดนนะครับบ่ใส่เวลาแป๊บเดียวนะครับ ให้ลมมันหมดอันนี้ลมก็ยังมีอยู่ครับพุดๆอยู่ครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ